สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผม ซี จี พากย์มั่ว วี ทู นะครับ คลิปนี้ผมก็มาอ่านมังงะเรื่องจักรพรรดิเหลียงเทียน ถ้าใครยังจำจักรพรรดิเหลียงเทียนได้ก็อย่าลืมกดไลค์หรือกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ช่องหนึ่งก็อันนี้เป็นช่องสำรองผมนะ ช่องแรกผมก็บินไปแล้ว ถ้าใครยังจำผมได้ก็อย่าลืมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากดแชร์กด Subscribe แค่นี้ผมก็มีกำลังใจในการทำคลิปแล้ว ก็ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ เจียงเฉิน พวกเราเชื่อในตัวลูก ที่นี่เรามาช่วยกันส่งทุกคนไปสู่ภพที่ดีนะ ครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นข้าอยากจัดการเรื่องบางอย่างก่อน เจ้าตึกโอหยาง รองเจ้าตึกเฮาหนาน ท่านรู้หรือเปล่าว่าเจ้าสำนักอยู่ที่ไหน เออ ท่านเจ้าสำนักถูกไอ้สารเลวชื่อคงเหลียนฆ่าตายไปแล้ว แต่โชคดีที่ตำราที่เจ้าให้พวกเราไว้ไม่ตกไปอยู่ในมือมัน เออ ข้าทำร้ายพวกท่านแท้ๆ ในเมื่อเจ้าสำนักตายแล้ว ถ้าอย่างนั้นต่อจากนี้สำนักห้าวเทียน ก็ให้เจ้าตึกโอหยางเป็นผู้ดูแลก็แล้วกัน เอะเอะอะไรนะเจียงเฉิน สาวกสำนักห้าวเทียนจงฟัง ถูชิงเต่าและซึ่งคงหลิงตายแล้ว จากนี้เป็นต้นไปสำนักห้าวเทียนจะมีโอหยางปอเป็นผู้รับตำแหน่งเจ้าสำนักพวกท่านยินยอมหรือไม่ ปะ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 พวกเรายินดี
พวกเรายินดี
ขอสำนักห้าวเทียนยินยอมหมื่นปี ของเจ้าสำนักโอหยางอย่างเป็นหมื่นปี ก็เหมือนแบบว่าไอ้ทรงพระเจริญนั่นแหละครับ ถ้าเปรียบเทียบนั้นเนาะ ขั้นสูงเท่านั้น ยังห่างจากขั้นหกอยู่อีกหนึ่งก้าวช่างเถอะ ถือว่ารับได้ ต่อไปก็ต้องบรรลุอูเหลียน พอเห็นวิชากลืนกินวิญญาณรวมเข้าของข้า คนคนนั้น ก็คงไม่ไหวแล้วละมั้ง ก็จบจักรพรรดิเหลียงเทียนแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าผมพากย์หรือว่าอ่านผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ